แต่ว่าประเด็นที่วันนี้นะครับสื่อให้ความสนใจมากที่สุด
ค่ะ
เป็นเรื่องของการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรานะครับคุณผู้ชมทั้งสสแล้วก็สวเลือกตั้งจำนวนหนึ่งนะครับเดินหน้ายื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อประธานรัฐสภาแล้วเมื่อวานนี้แต่ว่า
ค่ะ
สี่สิบสวบอกว่าเอ๊ะมันอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือเปล่าเตรียมที่จะหารือกันวันนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะซึ่งรายละเอียดในเรื่องนี้เองนะคะคุณผู้ชมทางด้านของตัวแทนสสพรรคเพื่อไทยพรรคชาติไทยพัฒนาและสวก็ได้มีการร่างแก้ไขยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาจำนวนสามร่างด้วยกันนะคะรวมสิบสองมาตราค่ะเพื่อให้บรรจุในวาระการประชุมของรัฐสภาโดยมาตราที่จะแก้ไขได้แก่ประเด็นการทำหนังสือสัญญาระหว่างประเทศโดยตัดส่วนการเจรจาที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจออกส่วนเรื่องสิทธิเสรีภาพบุคคลในการพิทักษ์รัฐธรรมนูญได้ลดทอนอำนาจของศาลในการรับคำร้องค่ะโดยให้อัยการสูงสุดเป็นผู้ตรวจสอบและยื่นคำร้องส่วนประเด็นเกี่ยวกับการยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิ์เว้นให้ให้ยกเลิกนะคะและให้คืนสิทธิ์กับผู้ที่เคยถูกตัดสิทธิ์มาก่อนหน้านี้และประเด็นสุดท้ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่มาของสมาชิกวุฒิสภาที่ให้มาจากการเลือกตั้งสองร้อยคนพร้อมเปิดโอกาสให้ลงรับเลือกตั้งซ้ำได้โดยไม่ต้องเว้นวรรคค่ะ
ครับ ครับ ครับทางประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณสมศักดิ์บอกขอเวลาเจ็ดวันพิจารณาความถูกต้องก่อนจะบรรจุเข้าสู่วาระการพิจารณาของรัฐสภานะครับท่านก็ยืนยันว่าทั้งสามร่างจะไม่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ถ้าจำกันได้ยังค้างอยู่ในการพิจารณาตอนโหวตวาระสามอยู่เลยนะครับเพราะว่าท่านให้เหตุผลว่าเป็นเป็นคนละเรื่องกันและยังเชื่อว่าจะไม่เกิดความขัดแย้งขึ้นในบ้านเมืองคุณไพจิตรศรีวรขานสสเพื่อไทยเชื่อมั่นว่าการ
ค่ะ
ทั้งสี่มาตราที่มีการเสนอในขณะนี้
แก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วคาดว่า
พรรคประชาธิปัตย์ยืนยันนะครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรานั้นเป็นสิ่งที่กระทำได้
จะเสร็จสิ้นได้ประมาณสักเดือนสิงหาคมเร็วเหมือนกันนะครับทางพรรคฝ่ายค้านคุณชวนนท์อินทรโกมารสุดก็กังวลเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะ
แต่หลายประการก็ชวนให้น่าสงสัยว่า เป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทน
แก้รัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราแบบนี้เนี่ยเอ๊ะมันมีเจตนาแอบแฝงหรือเปล่า
ระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาหรือไม่
เพราะยังมีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเหมือนที่เขาบอกไป สองร้อยเก้าสิบเอ็ดนี่แหละครับ
อย่างไรก็ดีเรื่องนี้คงจะได้มีการนำเสนอไปสู่ที่ประชุมของสภาผู้แทนของรัฐสภา
ตั้งสสรเพื่อแก้ไขทั้งฉบับเนี่ยค้างการพิจารณาอยู่ในวาระ จึงไม่มีหลักประกันว่าจะไม่มีการหยิบยกเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณานะครับทางด้านของประชาธิปัตย์รวม
และพรรคประชาธิปัตย์ก็คงจะได้เสนอความเห็น
ค่ะ
ทั้งสวสี่สิบสวคิดเหมือนเหมือนกัน
ค่ะ
คือยังหวาดระแวงมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับที่ยังค้างการพิจารณาของสภาโหวตวาระสามอยู่นะครับก็เลยบอกว่ามันสุ่มเสี่ยงไหมหรือว่าชะลอไปก่อนหรือเปล่าวันนี้จะมีการหารือของ สี่สิบ สว แล้วไม่รู้ว่าการแก้ไขเป็นรายมาตราจะสะดุดอีกหรือเปล่านะครับ
ค่ะ